ผลจบลงมาแล้วด้วยชัยชนะเรา3-1ไม่ถามถึงเรื่องผลแล้วก็แล้วกันถามถึงเรื่องความรู้สึกรู้สึกไง
คือ ก่อนหนึ่งก็ดีใจครับก็เราก็ดีใจใน3แต้มวันนี้เพราะว่าทีมเราทำงานหนัก ต้องบอกเลยว่าเราทำงานหนัก น้องๆเดินทางมาตั้งแต่วันที่20โดยที่ว่าไม่ได้เจอครอบครัวไม่ได้เจอคนรัก อยู่กับทีม29วันวันนี้วันที่9เราก็บอกน้องๆทุกคนว่า วันนี้ เรามาทำงาน เราต้องเอาความภูมิใจกลับบ้าน แล้วน้องๆทุกคนก็แสดงให้เห็นว่าโอเคเราทำได้
ก่อนเกมครับแน่นอนเรานัดที่แล้วเราพ่ายมานัดนี้เราต้องการชัยชนะ กดดันมากแค่ไหนครับก่อนหน้า
ต้องบอกเลยว่ากดดันครับเพราะว่าต้องบอกตรงว่านัดนี้ เราต้องการ3แต้มสถานเดียวแล้วน้องๆทุกคนก็ไม่ทำให้ แฟนพัทยาสโมสรผิดหวังเพราะเราทำการบ้าน มาอย่างดีน้องๆทุกคนซ้อมมา5วัน เราทำงานหนักจริงๆครับ
ก่อนหน้านี้ครับ เราอย่างที่บอกเราผ่านมาแล้วเราได้อยู่รวมกันเป็น9วัน เสี่ยคิดว่ามันเป็นการหลอมรวมน้องๆเข้าด้วยกัน
ก็ถือว่าเป็นการหลอมรวมทุกคน ต่างบ้านมาต่างแฟนมาต่าง หอพักต่างแฟนมา9วันนะทุกคนทำเพื่อทีมทุกคนเสียสละเพื่อทีมเพื่อสโมสร แล้ววันนี้ทุกอย่างที่เสียสละมันก็ทำให้มีผลกลับมา ในทางที่บวกกับสโมสร
ก่อนหน้านี้แน่นอนน้องๆค่อนข้างกดดันแน่นอนเสี่ยได้พูดอะไรกับน้องๆ
ก็ วันนี้พูดคำเดียวเลย ถ้ามึงไม่สู้ มึงก็ไม่มีรูชนะ แต่สุดท้ายมันสู้โอเควันนี้3แต้มขอบคุณมากครับ